รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดใช้สะพานข้ามทางรถไฟและอุโมงค์ลอดทางรถไฟ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อย่างเป็นทางการ เพิ่มความสะดวกปลอดภัย พร้อมสนับสนุนโครงการรถไฟทางคู่ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานในพิธีเปิดสะพานข้ามทางรถไฟ และอุโมงค์ลอดทางรถไฟจุดตัดทางรถไฟกับถนนทางหลวงชนบทสายปขหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง แยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่ ถึงบ้านหน้าป้อม อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายพิศักดิ์จิตวิริยวศิน อธิบดีกรมทางหลวงชนบท กล่าวรายงาน พร้อมนำชมนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการดังกล่าว ณ บริเวณโครงการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากนั้นได้เดินทางไปโรงเรียนบ้านหนองข้าวเหนียว เพื่อทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ด้วย นายพิศักดิ์จิตวิริยวศิน อธิบดีกรมทางหลวงชนบท ให้รายละเอียดว่า กรมทางหลวงชนบท มีถนนในความรับผิดชอบที่มีจุดตัดผ่านทางรถไฟ กระจายอยู่ทั่วประเทศ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แห่ง และด้วยปัจจุบันปริมาณการจราจรบนถนนดังกล่าว มีจำนวนสูงขึ้น ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถไฟชนกับยานพาหนะบ่อยครั้ง กรมทางหลวงชนบทจึงมีแผนปรับปรุงจุดตัดผ่านทางรถไฟดังกล่าว ให้สอดคล้องกับมาตรการความปลอดภัยของการรถไฟแห่งประเทศไทย ในการก่อสร้างเป็นทางต่างระดับในรูปแบบของสะพานหรืออุโมงค์ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการเกิดอุบัติเหตุอย่างสมบูรณ์ ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยในการสัญจรของรถไฟและยานพาหนะบนถนนทางหลวงชนบท รวมทั้งเป็นการสนับสนุนโครงการพัฒนาการขนส่งระบบราง โครงการรถไฟทางคู่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ทั้งนี้กรมทางหลวงชนบทจึงได้ดำเนินโครงการก่อสร้างทางเป็นสะพานข้ามทางรถไฟที่มีพื้นสะพานเป็นโครงสร้างพิเศษ ความยาว สามร้อยสี่สิบ เมตร พร้อมทางกลับรถใต้สะพานและถนนต่อเชื่อมสองฝั่ง ความยาวรวม เก้าร้อยแปดสิบห้า เมตรพร้อมก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดทางรถไฟ ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง เมตร สำหรับพาหนะขนาดเล็ก เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่ และได้ก่อสร้างสะพานลอยคนเดินข้าม ใช้งบประมาณก่อสร้างทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสามเจ็ดศูนย์ ล้านบาท สำหรับโครงการดังกล่าว ได้เปิดให้ประชาชนได้ใช้สัญจรอย่างไม่เป็นทางการแล้ว เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาซึ่งสามารถช่วยแก้ไขปัญหาการเกิดอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางรถไฟอย่างสมบูรณ์ ส่งผลให้มีความสะดวกรวดเร็วในการสัญจรของรถไฟและยานพาหนะบนถนนทางหลวงชนบท
สะพานข้ามทางรถไฟแล้วก็อุโมงค์เนี่ยก็เป็นอยู่ในแผนนะครับ ก็ทำมาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็รัฐบาลก็ให้ความสำคัญ เพราะว่าเรื่องของการพัฒนาอย่างที่จุดนี้ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นรถไฟทางคู่ และในอนาคตก็จะเป็นรถไฟความเร็วสูงต่อจากหัวหินลงไปสุราษฎร์ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องปิดทางรถไฟตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการพัฒนาต้องมากับมาพร้อมกับความปลอดภัย ความปลอดภัยคือทำไงที่จะให้แยกระบบความปลอดภัยทั้งถนนแล้วก็ทางรถไฟ เพราะฉะนั้นถึงเกิดในเรื่องของแผนในเรื่องของสะพานข้ามทางรถไฟ ซึ่งในส่วนของทั่วประเทศนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งของกรมทางหลวงชนบท ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพัน จริงๆแล้วเนี่ยห้าสิบสาม แต่ ห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยทำได้แค่สี่ เพราะว่าการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลไม่ต่อเนื่อง พอมาถึงในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยนโยบายคือเรื่องของความปลอดภัยกับการเชื่อมโยง เพราะฉะนั้นก็จัดงบประมาณให้อย่างเต็มที่ จุดตัดรถไฟเนี่ยที่มีอยู่ของกรมทางหลวงชนบทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่จำเป็นจริงๆที่จะต้องทำสะพานกับอุโมงค์เนี่ยก็มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แห่ง นะฮะที่ผ่านมาทำได้แค่สี่แห่ง รัฐบาลชุดนี้ทำให้ทั้งหมด ยี่สิบสาม แห่งจะเสร็จภายในปี หกสาม นะครับขณะนี้เสร็จไปแล้ว แปด ตัว แล้วก็ยังเหลืออีก สิบห้า สิบห้า นั้นเร่งรัดให้ทางหลวงชนบทนั้นเร่งรัดให้เสร็จภายในปี หกสาม เพราะถ้าจุดตัดอย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้มันมีความสะดวกและชาวบ้านก็ปลอดภัย